สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับอ้าววันนี้มาสามคนพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มเลยส้มตำปูนาพี่น้อง แล้วก็มีกุ้งเผานำเด้กุ้งแม่น้ำเผาโอ้ยเหลืองเอ็มแฮมนำไหมนะกับสาวยโสได้ไหมเด้อแล้วก็มีปูม้าหนึ่งปูม้าพี่น้องโอ้จัดเต็มเลยอย่างละกิโลพี่น้องปานนี้กิโลหนึ่งนะกิโลหนึ่งมันตำหงกิโลหนึ่งกันปานนี้ <laughs> เอาก็มาครับสาวยโสพี่น้อง มื้อนี้ คือสวยแท้มื้อนี้ <laughs> เอากะกินเลยดีกว่าเนาะนี่ขนมจีนนำ นี่ขนมจีนเส้นงามๆพี่น้องมาอีกแล้วเส้นงามๆเอาแม่กินเลยไงกินก่อนเลยดีกว่าให้ยายกินก่อนมีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมเด้ จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ ฝีมือสาวยโสอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เหมือนกัน เบิ่งดูเป็นจังได
อืม สุดยอดคือใบอ่อน
คือยิ้มเปื่อยๆเนาะยายหลอน <laughs> กินเลยครับกินเลย
ฝีมือ นัวฝีมือแน่นอน
นัววะ ผมก็สดก่อนเด้อสดน้ำ
บอกให้เปิดร้านเลยตัว
อ๋ออิหยังนี่ อิหยังนี่โอ้ยบ่แม่นมะกอกตัวนี้
เด้อควรคักเจ้าทีนี่ก็ได้
แซ่บของแท้เลยเหรอ กุ้งบ่ใหญ่เดี๋ยวแกะให้ อย่างโอ้กุ้งสดเลยพี่น้องเด้อ ไปได้กุ้งมามัน ไออยู่ในกระสังเขาเจ้าเลย มาย่าง บ่แม่นว่ากุ้งตายแล้วเด้ซื้อมานะ เอาหัวมันอ้าว ใหญ่ก่อน ถึงหมดเลย
ถึงแล้วนะทั้งบุญถึงปูบ่
อืม
สาวยโสมัน
ขอบคุณค่ะ
มันนี่สาวยโส
กุ้งก็สุดยอดคือใบอ่อนกุ้งก็ได้
สาวยโสมันจะมากินน้ำพี่น้อง กินหอดยายหลอนเพิ่นว่า ยันวะ <laughs> หัว เป็นยังไง ผู้ใดก็กินกุ้งก่อนเอานะ หวานเลย ปูนี่แน่นอนปู ลองดู โอ้ย ยังไม่เห็นเลย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแต่มันแซ่บ
อ้าว ได้ สุดยอดขนาดพี่น้อง แซ่บของแท้เลยป่ะ กินกุ้งกันเด้อ
เนื้อกุ้งเนื้อแน่นๆเลยเนาะ
เนื้อมันแน่นเนาะมันสด กุ้งมันสด เคยไปซื้อกุ้งเพิ่นมานำ ที่เพิ่นขายนะขายในตลาดแต่ว่ามันตายแล้ว พอเอามาย่างพี่น้องหรือว่ามันหนึ่งมันสิ เนื้อมันสิเป็นจังได๋แหละมันแกะบ่ออก แกะออกมามันติดกาบมัน
เนื้อมันเปื่อยลุยๆอะ
เนื้อยุ่ยไปเลย ที่หลังนี่หูเลยบัดนี้ บ่วงก็บ่ บ่มัน
โอ้ย สมัคร
เยอะเลยบ่นี่ ลืมตัดขาเนาะ อ่ะนี่ไป
กระปูหวานครับ
งามมันคอยกินทีหลัง เนาะ บัดมาเลย
กระปูหวาน
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บนำกัน กินหลายคนยังแซ่บ แกยากเลยไปก่อน กินกุ้งก่อนนะเว้ย <laughs> วันนี้ขออาสาแกะกุ้งให้ผู้อื่นกิน เจ้าของกินดูเลยล่ะ เอาเลยเอาเลย
มันปูบ่จ้ะ
มีโอกาสอันนี้ <laughs> ปูก็สดๆเลยเนี่ยปูไตแบบ บอกไม่ค่ะว่าขั้นบ่ไตบ่เอาว่ะสัน ปูก็ได้ โอ้ พี่น้องเด้อ
กุ้งก็ได้
บรรยากาศดีเลยมั้ยเนาะ
กุ้งกับมันครับ
มันกินสดมัน จงขักมา
อยากกินยากนะ
ถึงเมื่อไหร่ครับอันครับอันนี้ตำบักหุ่ง
ถึงก็จะถึงอยู่
ยายกินอะไร เนี่ยกุ้งอยู่หัวมันแสบ
หัวมัน
อยู่หัวมันเป็นบ้านกุ้งเลยก็เลยแสบ ลองมึงเด้อ ไปกันแล้วลองมึง แกเอาเลย จัดหนักจัดเต็มเลย อย่างละกิโลพี่น้อง
ปูนาก็มาปูทะเลก็มาบ่มื้อนี้
ปูนาก็มีอุ้ย ฟุ้งมันฟุ้ง มันฟุ้งนะครับ แก้แผลละ พวกปุ่นกับเส้นง่ามขนาดนี้พูดพี่น้องนะ <laughs> เอายุบอ้อยละ
มันของแท้ดีเว้ย ปุ่นหยาบแล้วจนได้เด็ดดอก
มันเส้นงามไร เว้นสาวสูกินกับบังหุงเหรอ
กินอยู่จ้ะ
กินดู กินหลายเนี่ย
ให้มันใหญ่ไปหนาวะ
<laughs> ยังให้มันใหญ่ไปหนาดิ
ให้มันใหญ่ไปหนา
ยังตัวหน่อยอยู่ เอากินตัว แล้วนอนไปเรียนบัตร เอา โอ้ โอ้ เบิ้ง คำในแก้จะฟ้องกันพี่น้อง อ๋อ ดูแม่เด้อ
มันจะแงดข้อเป็นหยังเนาะ
หวาน
ทางจะแงดข้อแล้ว
ยังไงน้ำบ่
หาน่ะมันแงดข้อ
หวานดี เราเรียนเด้อ หวานแห้ง
ทำมาหูแสบหัวดีครับ
มือไปปู กินอย่างนี้พี่น้อง <laughs> จะว่ากันเด้อ ปูหวานแห้ง
กุ้งปูเนาะ
กิโลหนึ่งปูได้5 ตัว กุ้งกับประมาณ8-9 ตัวกิโลหนึ่ง บ่หลายเลยใหญ่ เด้อ ใหญ่ แซ่บของแท้เลยเนาะ ลองกินหัวมึงเด้อ สุดยอดอีหลีได้บ่ได้เว้า บ่ได้ตัว
แซ่บอีหลีอยู่มัน
มัน
แต่ว่าขอให้เป็นกุ้งมันสดๆ เพื่อมากินที่ว่าให้ฟังมันพุยไปเลยมันยุ่ยไปน้ำกอกน้ำเปลือก แกะออกแกะบ่ได้เลย ได้แล้วฮะ ไปเลย มันพันมันพัน เอาพี่น้องลุยเลยเด้อโอ้เส้น ปูน่า เรื่องมันยังบ่ เรื่องแคบหมูอ่ะ
เอาแคบอยู่บ่ทางนั้น
เรื่องแคบหมูมา
ร้านนี้ร้านก็เริ่มแล้วเนาะ
น่าบ่เห็น กล้องมันอ่านพวกยับมาเนี่ย
ตกจอวะ
ออกไปข้างนอกเลย
<coughs> เขาอีสันโพดบ่เจ้าเนาะ
เวทีมันหน่อยโพด ต้องขยายแล้วแบบเนี้ย
ตกเวที
กุ้ง อืม อิ่มไว้แท้เนาะบัดนี้เนาะ
ยายอิ่มแล้วบ่ มันบั่นอะไรไปมันนะข้ามมันนะ มันบั่นก็อยากนำเว้ย
ของมักเลยแหละ
อาหารทะเล
อืม โทษจ้ะ ขาโลนโคโก
ครับ
เอาไว้
ปูกับหวานเนาะ โอ้เดี๋ยวมากขนาดกุ้งเนาะกุ้งมันหวานดี สด
ปูก็หวาน มันสด
สด เอานี่เอาก็เอาแล้วบ่ กินแล้วบ่เนี่ยแม่กินแล้วบ่เนี่ย สาวยโสกินแล้วบ่
แล้ว
มันยังดอกเจะของกินหัวมัน แนวเสียบมันอยู่หัวเด้บอกให้
อืม
เผ็ดขนาดพี่น้อง มาแล้วเว้ย มันอยู่บ่ได้
ผักน้อยโพดเนาะ ก่อน
เบิดเลย
อืม ตูกับเบิด เดี๋ยว
เน้นนะครับปุ่น
สุดท้ายบ่เนี่ยกุ้งผู้บ่าวรอเด้เนาะ
กินเลย
นี่ก็
ตัวสุดท้ายผู้บ่าวรอป่ะ
<laughs> เปรี้ยวเลยเนาะ เอาเบิดเลยนะปูที่ไหน เบิดเลยเนาะ
เอาเลยซอยกันเอา
งามเลยกินที่หลังเลย
ซอยกัน
<laughs> ซอยกันเอา เนื้อปูแซ่บหวาน
หวาน ขอโทษ โอ้ยมันนอนเนี่ย ยายกินแต่ปูก็สุดยอดเลยยาย มันนี่กินใจเย็นๆไปน้อง อย่าว่ากันเด้อ มัน
แนวกินยาก
กินอย่างนี้มันแกะยาก
แม่นอยู่
เนาะ ครับครับ
เสียดออดหลอด
แซ่บขนาดวะ
เบิดเลยบ่
คันบ่เบิดนี่แปลว่าบ่แซ่บ
เอามันอิ่มเด้อ สุดยอดขนาด
แนวกินอย่างนี่ก็สิ
เผาแซ่บกว่า
ที่ได้กล้ามมัน
เอามาเผาเนี่ยบ่ต้องนึ่งกุ้งเนี่ยมาเผาดีกว่า
กุ้งมันต้องเผามัน
เผามันแซ่บแซ่บกว่าแซ่บกว่า
หอมเนาะ
หอม เนาะอิ่มแล้วบ่เนี่ย
อันนี้กินทีหลังแล้วเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้งามเนี่ยไว้กินทีหลังพี่น้องนี่งามมันแกะยาก เดี๋ยวไปทุบก่อนทางเสร็จกินตัวนี้แกะกินมันไม่
เนาะ
เอากะขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องฮ่องป่ง Channel นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งได้เห็นคลิปดีนะครับเนาะกับมื้อนี้มีสาวยโสมากินข้าวนำกะแซ่บคือเก่าพี่น้องนะครับแซ่บของแท้เลยนะครับมี ส้มตำใส่ปูนาน้ำแล้วก็หนึ่งปูม้าแล้วก็ กุ้งเผา
กุ้งเผา
กุ้งแม่น้ำเผาแซ่บของแท้มันหอมดีขนาด เอากะผมอย่างไรพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ